สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์สามารถดูได้นะคะ ก่อนอื่นอาจารย์ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ทุก Subscribe ที่มีให้กับอาจารย์นะคะ วันนี้ก็เป็น วันจะสิ้นปีเก่าแล้วนะคะ เดือนธันวาคมแต่เราพยากรณ์ล่วงหน้านะคะ อาจารย์ก็ถือโอกาสอวยพรนะคะ สิ้นปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันเลยนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมนะคะ ชาวราศีสิงห์ ชาวลัคนาสิงห์ แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิป อาจารย์ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยนะคะ จงคุ้มครองนะคะ ดวงชะตาของท่านให้สุขภาพแข็งแรง แล้วก็คิดสิ่งใดหวังสิ่งใด ขอให้สมหวังดังปรารถนานะคะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มฟังการพยากรณ์ดวงประจำปี สองห้าหกห้า รายครึ่งปีกันนะคะ อาจารย์จะเป็นตัวแทนสับไพ่นะคะว่า ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ค่ะ เรามาดูพลังงานไพ่สำหรับชาวราศีสิงห์ค่ะ ว้าว ได้ไพ่ประจำตัวชาวราศีสิงห์เองเลยนะคะ ไพ่สเตรนนะคะ เป็นไพ่ประจำราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ถ้าไพ่ center ขึ้น อย่างนี้เขาเรียกว่าได้เกษตรก็ได้ ได้ อ่า เขาเรียกว่าได้ความมั่นคง ได้ความแข็งแกร่งนะคะ อันนี้ทำอะไรก็จะเกิดความสำเร็จได้ง่ายนะคะ เพราะท่านมีพลังใจที่เข้มแข็ง อาจจะมีโชคลาภเข้ามาได้ง่ายๆนะคะ อะไรหลายหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ จะดีขึ้นในปี สองห้าหกห้า แน่นอน ดูใบถัดไปค่ะ ว้าวดีจริงๆนะคะ ได้ไพ่หกเหรียญค่ะ เป็นไพ่เงิน เป็นไพ่แห่งความอุปถัมภ์การช่วยเหลือเกื้อกูล เป็นไพ่ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ เป็นไพ่คนรักและเมตตา เป็นไพ่ การเซ็นสัญญางานก็ได้ อ่า คิดเงินก็ได้เงินละค่ะ ไพ่ใบนี้นะคะ ไพ่ใบถัดไปตำแหน่งที่สาม ท่านได้ไพ่สองเหรียญค่ะ อ่า ไพ่สองเหรียญหมายถึงการประคับประคองหรือการเจรจา อ่า การช่วยเหลือเกื้อกูลก็ได้ หรือเงินก็ไหลเข้ามาตลอด แต่ก็อยู่ที่ตัวเรานะคะ เราจะ อ่า เขาเรียกว่าเอาเงินเนี่ยไปลงทุนไปทำอะไรอยู่ที่ตัวเราเหมือนกัน แต่อย่างน้อยไพ่ใบนี้แปลว่าเงินไม่ขาดมือ แต่ไพ่ใบนี้ก็เตือนถึงความระมัดระวังหลายอย่างเหมือนกันในการที่จะ ทำให้ตัวเองเขาเรียกว่า ไปสู่จุดสูงสุดของชีวิตได้อยู่ที่ตัวเราค่ะไม่ไม่ได้อยู่ที่ตัวใครนะคะไพ่ใบนี้อยู่ที่ตัวราศีสิงห์เองด้วยที่จะสามารถจัดการ ชีวิตตัวเองได้แต่ก็มีคนเข้ามาช่วยเหลือแต่มันก็อยู่ที่ตัวเราเท่านั้นที่จะ บริหารจัดการชีวิตยังไงนะคะไพ่สเตรนนะคะไพ่ใบที่สี่ค่ะได้ไพ่หกถ้วยดีค่ะอยู่ตำแหน่งคนช่วยเหลืออุปถัมภ์อยู่ตำแหน่งคู่นะคะ ถือว่าดีนะคะไพ่หกถ้วยนะคะเดี๋ยวอาจารย์ค่อยแปลอีกทีนึงนะคะตำแหน่งที่ห้าได้ไพ่สิบไม้เท้าแปลว่าความรับผิดชอบนะคะหรือแปลว่างานถ้าทำธุรกิจแปลว่างานเข้ามาเยอะแต่ถ้าทำงานบริษัทก็แปลว่า งานเยอะงานหนัก งานเหนื่อย อ่าแต่ท่านก็เป็นคนมีความรับผิดชอบสูงนะคะไพ่ใบนี้ถือว่ามีน้ำอดน้ำทนนะคะไพ่พลังงานดาวเสาร์นะคะหมายเลขสิบไม้เท้าไพ่ใบถัดไปอดทนจริงๆค่ะ The Hangman ค่ะอยู่ในตำแหน่งที่หกนะคะ ไพ่ The Hangman ใบนี้จริงๆแล้วก็ไม่ถึงขั้นเสียหรอกนะคะมันแปลว่าเรามีความอดทนเป็นเลิศ มีความมุ่งมั่นสูงนะคะใบที่เจ็ดค่ะเป็นไพ่พลังงานหนึ่งไม้เท้านะคะ ใบที่แปดค่ะได้ไพ่เก้าเหรียญค่ะ ใบที่สิบค่ะ ได้ไพ่สามไม้นะคะ มีโอกาสดีๆเข้ามาแน่นอนนะคะ ทั้งเงินและงานค่ะเก้าเหรียญกับสามไม้นะคะใบสุดท้ายนะคะพลังงานเหรียญเด็กถือเหรียญค่ะเงินอยู่ในมือในอุ้งมือของชาวราศีสิงห์อย่างแน่นอนนะคะค่ะเรามาดูภาพรวมของดวงนะคะอย่างน้อยแหละไพ่ตัวตนขึ้นดีไพ่ Strength นะคะก็มีชัยไปกว่าครึ่งละ นะคะมองว่าไพ่ Strength เนี่ยไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรนะคะที่มีไพ่ The Hangman นะคะสองเหรียญ ขึ้นมาเนี่ยมันแปลว่าท่านอาจจะเจอปัญหาบ้าง นะคะในเรื่องของการบริหารจัดการโดยเฉพาะในเรื่องของงานนะคะไพ่ตำแหน่งปัญหาเป็นไพ่หนึ่งไม้เท้านะคะอาจารย์จะมองอย่างนี้นะคะว่าชาวราศีสิงห์บางท่านนะอาจจะผูกพันกับงานเดิม นะคะรับผิดชอบงานเดิมแล้วก็หนักอกหนักใจในเรื่องงานอ่านะคะไพ่สามไม้เท้าอยู่ตำแหน่ง ที่เก้าตำแหน่งจิตใจมันแปลว่าเราเนี่ยชะเง้อคอมองเรือที่ลอยลำอยู่ในหน้าน้ำอ่ะมันแปลว่าเราอยากไปอยากหาโอกาสดีๆให้กับชีวิตบางคนอาจอยากไปทำงานทางไกล ไม่ว่าจะไปจังหวัดอื่นประเทศอื่นก็ได้มีความคิดอยากจะไปนะคะเหมือนรอโอกาสดีๆอาจจะคิดว่าเฮ้ยจะมีใครให้โอกาสมีใครชักชวนมีคนสนับสนุนไหม นะคะบางท่านจะอยู่ในเหตุการณ์แบบนี้นะคะเมื่อไพ่หกเหรียญเข้ามาในตำแหน่งที่สองเนี่ย มันแปลว่ามีคนอุปถัมภ์มีคนช่วยเหลือนะคะและไพ่ขยายตำแหน่งที่สี่ ซึ่งขยายตัวท่านเป็นหกถ้วยด้วย อาจจะแปลว่าอาจจะมีคนรักมีเพื่อนก็ได้นะคะ ช่วยเหลือในเรื่องงาน แนะนำงานใหม่ๆให้ก็ได้นะคะ ท่านอาจจะมีบางท่านก็โอกาสไปทำงานต่างประเทศเลยก็มี หรือบางท่านก็แค่ย้ายงานเปลี่ยนงาน ไปสู่สิ่งที่ดีกว่าที่จะเกิดขึ้นได้นะคะ อาจารย์มองประเด็นนั้นนะ หรือบางท่าน นะคะ เป็นดวงภาพรวมนะคะ เราพูดได้หลายกรณี ไพ่ The Hangman กับสองเหรียญเนี่ยนะคะ อยู่ตำแหน่งผู้ใหญ่นะคะ อ่า มันก็แปลว่าถ้าท่านจะไปจริงๆอ่ะ ผู้ใหญ่อาจจะไม่ให้ไปก็ได้นะ อาจจะดึงรั้ง ท่านไว้ แล้วก็เสนอนะคะ ไพ่หกเหรียญ เด็กถือเหรียญ อยู่ตำแหน่งสรุป เสนอขั้นเงินเดือนเพิ่มให้ท่านก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นสองเหรียญจะอยู่ที่ท่านตัดสินใจที่อาจารย์บอกแล้วว่า ทุกสิ่งอยู่ที่ตัวเรา แม้ว่าเราจะเกรงใจผู้ใหญ่หัวหน้าเจ้านาย แต่บางครั้ง อนาคตมันดีกว่า โอกาสมันเข้ามานะคะ เราไม่ใช่แบบเขาเรียกว่าอกตัญญูนะ แต่บางครั้งคนเราต้องหาสิ่งดีๆให้กับตัวเอง ถ้าเราอยู่กับที่ แล้วมันไม่ work มันไม่มีอะไรดีขึ้น คนเราก็ควรจะเปลี่ยนนะคะ อย่าเอาความเกรงใจจนเกินไปนะคะ บางครั้งมันต้องกล้าตัดสินใจ นะคะ ไม่ใช่เราไปแล้วเราไม่ดีนะคะ แต่เราต้องมีวิธีการพูด ถ้าใครที่ บางคนนะ ราศีสิงห์นี่จริงดาวอาทิตย์เป็นดาวประจำตัว มองบุคลิกภายนอกเข้มแข็ง องอาจสง่าผ่าเผยผู้ชาย เป็นผู้หญิงก็นิสัยค่อนข้างจะเหมือนผู้ชายก็ได้ แต่ข้างในอ่ะจิตใจอ่อนนะคะ อ่าเมตตาคนอื่นชอบช่วยเหลือผู้อื่น นี่ก็เป็นจุดอ่อนของราศีสิงห์เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์มองอะไรก็ตามที่มัน มีโอกาสเข้ามาแล้ว ก็ต้องกล้าตัดสินใจนะคะ การเริ่มต้นใหม่ๆเนี่ยเป็นสิ่งที่เราปรารถนาเราก็ควรที่จะทำนะคะ หรืออีกมุมนึงบางท่านนะคะ อาจจะคิดอยากจะ ลงทุนทำธุรกิจส่วนตัว อันนี้อาจารย์มองนะคะว่า อืม ประการแรกไพ่ The Hangman เนี่ย เป็นไพ่แห่งการศึกษาหาความรู้ นะคะ อะไรที่มันยังไม่กระจ่างเนี่ย ยับยั้งไว้ก่อนก็ได้นะคะ ในช่วงมกรากุมภาเนี่ยนะคะ มกราเป็นไพ่ The Hangman กุมภาเป็นไพ่สองเหรียญ สองเดือนนี้อาจารย์มองว่าชาวราศีสิงห์จะทำอะไรอย่าผลีผาม ถ้าอะไรที่เราไม่แน่ใจไม่กระจ่าง ควรไปศึกษาหาความรู้ให้มันกระจ่างก่อนนะคะ ช้าๆได้พระเล่มงามนะคะ ท่านอาจจะไปลงทุนในช่วงเดือนมีนาเมษา เป็นช่วงที่ดีของท่านมากๆ เนี่ยช่วงเมษา เป็นไพ่หกถ้วยขยายด้วยไพ่เก้าเหรียญตอบโจทย์ในเรื่องของเงินเรื่องของผลประโยชน์เรื่องการเซ็นสัญญาเรื่องของธุรกิจที่จะ ไปได้ดีมากๆไม่ว่าธุรกิจนั้นจะเกี่ยวข้องเรื่องของอาหารการกินก็ได้นะคะหรือขายเสื้อผ้าเด็กหรือทำธุรกิจเกี่ยวกับเนอร์เซอรี่ ธุรกิจบ้านเช่าก็ได้นะคะเก้าเหรียญนะคะธุรกิจ บางท่านอาจจะทำแบบโฮมสเตย์อย่างเงี้ยมันก็แปลได้ หลายประเด็นนะคะซึ่งอาจารย์มองว่า ช่วงที่ดีก็ไปเริ่มตั้งแต่ใบนี้ก็ได้มีนา เป็นไพ่หนึ่งไม้เท้าอ่าเปลี่ยนงานหรือทำอะไรในช่วงมีนาเมษาเนี่ยได้เลยนะคะ และก็ดียาวๆด้วยนะคะสำหรับเรื่องของการงานการเงินของ อ่าชาวราศีสิงห์นะคะ แต่ดีอ่ะปังมากๆจะเริ่มตั้งแต่มีนานะคะมีนาเมษาพฤษภาเนี่ยนะคะเป็นไพ่ สามไม้เท้ามันก็แปลว่าลูกค้าเข้ามาตลอด ออเดอร์ยอดใครเป็นเซลล์เนี่ยยิ่งดีไม่ว่าเซลล์ขายรถขายบ้านขายที่ดิน เซลล์ขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะไรก็ว่าไปนะคะหรืองานอื่นๆก็ได้ถือว่า ท่านขายดีเป็นเทน้ำเทท่าสวนกระแสก็ได้นะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาค่ะแล้วก็เดือนมิถุนาก็ยังเป็นไพ่ที่ดีโชคลาภ อ่าหนึ่งได้ลูกน้องบริวารที่ดีได้ลูกน้องหน้าใหม่ๆหรือใครแต่งงานมานานยังไม่มีบุตรมีเกณฑ์มีบุตรก็ได้นะคะ หรือใครมีบุตรแล้วก็ได้ข่าวดีเรื่องของลูกท่านก็ได้ด้วยไพ่ใบนี้นะคะและถือว่าโชคลาภไม่ว่าจะเป็นลาภจากการงานหรือลาภลอยก็ได้ด้วยนะคะในช่วงประมาณมิถุนายน ถือว่าดีมากๆส่วนเรื่องของความรักนะคะ ใครที่คบหากันมานานเนี่ย ไพ่สิบไม้เท้า ก็ยังเป็นความรักความผูกพันที่มีต่อกันนะคะไพ่เดอะแฮงแมนเนี่ย ต่อให้จะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งยังไงก็ไม่เลิกกันนะ ไพ่ใบนี้นะคะยอม ยอมเสียสละยอมเขาเรียกยอมทุกข์เพื่อให้คุณรักตัวเองมีความสุขนะไพ่ใบนี้อาจารย์มองอย่างนั้นนะคะอาจจะมีความคิดเห็นสองเหรียญขยายด้วย The Hangman ขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งกันบ้าง คนเรานะคะอยู่ด้วยกันก็เหมือนลิ้นกับฟันมันอาจจะมีปัญหามีคำพูด ที่อาจจะมองต่างมุมกันบ้าง แต่ถ้าเราถอยมาคนละก้าวแล้วฟังกันทุกอย่างมันจะผ่านไปได้นะคะที่อาจารย์มองเห็นไม่ได้แปลว่าเลิก แต่มันแค่อาจจะมีวิวาทะคำพูด นะคะ ที่จะ ทำให้อีกฝ่ายหนักอกหนักใจบ้างก็ได้นะคะแต่อาจารย์มองชาวราศีสิงห์อดทนได้อยู่แล้วนะคะก็จะผ่านไปได้นะคะ แต่ เดือนมกราคมกุมภาให้ระวังสุขภาพของผู้ใหญ่ไว้ด้วยเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพนะคะหรือคนสูงอายุในบ้านนะคะตำแหน่งนี้นะคะหรือแม้กระทั่งใครทำงานเดือนนี้ก็ต้องระวังคำพูดกับหัวหน้าเจ้านาย เพราะฉะนั้นแฮงแมนเนี่ยมันคือเราต้องมีน้ำอดน้ำทนนั่นแหละค่ะ อะไรก็ตามนิ่งให้มากที่สุด ไพ่ใบนี้ อยู่นิ่งๆเฉยๆแบบเนี้ยไม่เคลื่อนไหว อ่าเขาเรียกว่าสยบการ การแบบทุกอย่างอ่ะด้วยสยบการเคลื่อนไหวก็คือเราอยู่นิ่งๆนี่แหละค่ะทุกอย่างมันจะคลี่คลายของมันเองเวลาเกิดปัญหานะคะไม่ว่าจะกับใครก็แล้วแต่ในช่วงมกรากุมภาสำหรับ ชาวราศีสิงห์นะคะส่วนเรื่องเงินในสองเดือนนี้ก็อาจจะใช้เงินเยอะเข้าซ้ายออกขวาไม่ว่าจะใช้ในเรื่องของครอบครัวก็ได้ นะคะในช่วงนี้แต่ก็เงินยังไหลเข้านะคะไม่ใช่ว่าเงินแย่นะสองเหรียญคือเงินเข้าซ้ายออกขวาบ้างแต่ช่วงที่จะเริ่มเก็บเงินได้เป็นกอบเป็นกำของปีสองห้าหกห้าจะเริ่มตั้งแต่เดือนมีนากับเดือนเมษา เมษายนเนี่ยเป็นเก้าเหรียญบางท่านอาจจะมีเกณฑ์เนี่ยซื้อทรัพย์สินบ้านที่ดินนะคะก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะก็ถือว่าดีในช่วง มีนาเมษาพฤษภามิถุนา เป็นช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยเราก็วางแผนดีๆที่อาจารย์พูดเนี่ยนะคะไม่ไม่ใช่อาจารย์จะพูดดีทุกเรื่องแบบนั้น อาจารย์ก็มองว่ามันมันขัดกับไพ่ล่ะค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องพูดตามหน้าไพ่นี่แหละเราหยิบอะไรมายังไงเราก็พูดไปอย่างนั้นไม่ใช่เยินยอไปอย่างเดียวมัน มันก็ไม่ใช่ ผิดจรรยาบรรณหมอดูค่ะ <laughs> นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำจากไพ่ Oracle ชุดจุดเทียนให้กับชาวราศีสิงห์นะคะ อาจารย์สับไพ่เป็นตัวแทนสับไพ่ขอไพ่คำแนะนำจากไพ่ Oracle ให้กับชาวราศีสิงห์ค่ะ ชาวราศีสิงห์นะคะลุ้นเลยค่ะท่านได้ไพ่อะไร อ่าไพ่ใบนี้นะคะที่จริงแล้วจะมองถึงความมุมานะพยายามนะคะ อาจารย์แปลแบบนั้นนะคะเราจะดูว่า นักกีฬาคนนี้นะคะแม้ว่า อาจจะเป็นกีฬาคนพิการก็ได้หรือถ้าแปลความหมายแม้ว่า เขาจะพิการหรือเขาจะไม่ปกติอะไรก็แล้วแต่แหละคนเรานะคะแม้ว่าจะเจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราไม่ยอมแพ้ เราก้าวไปข้างหน้า เราย่อมประสบความสำเร็จได้นะคะอาจารย์มองอย่างนั้นนะคะขอไพ่ขยายไพ่ใบนี้อีกครั้งนะคะถ้าไพ่ขึ้นสองแง่สองสองมุมอาจารย์อาจจะเปิดไพ่เพิ่มนะคะ ค่ะไพ่หัวใจสองดวงค่ะนะคะไพ่หัวใจสองดวงไพ่ใบนี้ อ่าจะเห็นพลังงานของสายฟ้านะคะที่เหมือนกับ ฟาดลงมาแต่โดนหัวใจสองคนนี้ไหม หัวใจสองดวงนี้โดนทำลายไหมไม่ค่ะเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บ่งบอกถึง อุปสรรคปัญหาเข้ามาในชีวิตได้แต่ถ้าเรายังมีความ มุ่งมั่น ที่จะก้าวไปถึงเส้นชัยเนี่ยถือลูกฟุตบอลเนี่ยก็คือชัยชนะอยู่ข้างหน้าแล้ว ถ้าเราไม่ยอมแพ้เราสู้อ่านะคะมีน้ำอดน้ำทนนะคะมีหัวใจที่แข็งแกร่ง นะคะท่านจะก้าวไปถึงจุดสำเร็จ ตรงนั้นได้ค่ะชาวสิงห์อาจารย์หวังเป็นอย่างยิ่งชาวสิงห์อ่ะหัวใจแข็งแข็งแกร่งอยู่แล้วนะคะท่านย่อมทำได้ความสำเร็จจะเกิดขึ้นหัวใจที่บริสุทธิ์ของท่านนะคะหัวใจที่แบบไม่มีตำหนิเลยเห็นไหมคะท่านจะมีความสุขได้ ก้าวไปข้างหน้าห้ามถอยหลังเป็นอันขาดนะคะขอให้โชคดีมีความสุขนะคะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ